มันจะมีบางส่วนที่มันแบบกลืนไปกับ background เมื่อเราใส่แสงมันไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด่นขึ้นมาแล้ว วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำแสงรอบๆตัวโมเดลนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา ไปที่ไฟล์ Open เลือกภาพที่เราจะแต่งภาพ ดับเบิลคลิก ขั้นตอนแรกผมก็จะ die-cut ตัวโมเดลเนี่ยออกมาจาก background ก่อนให้เหลือแต่ตัวโมเดลอย่างเดียว ผมก็จะกด Ctrl J เป็นการ Copy ขึ้นมา1 layer เครื่องมือที่ผมจะใช้ die-cut วิธีที่เร็วที่สุดก็คือเครื่องมือนี้ Quick Selection เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ ข้างบนเนี่ยมันจะมีเขียนว่า Select Subject ให้เรากดเข้าไป ทีนี้เครื่องมันก็จะ select ให้เรามาระดับหนึ่งแล้วแบบหยาบๆ จะเห็นว่ามีบางส่วนที่แบบมัน select มาเกิน แล้วบางส่วนที่แบบมันขาด มันไม่ได้ select มาด้วย เพราะฉะนั้นเราจะใช้เครื่องมือนี้ Lasso Tool ไปที่เครื่องมือนี้หน้าตาอย่างนี้ อย่างเช่นเนี่ยมันไม่ได้ select ตรงดาบตรงนี้มาด้วย ผมจะ เพิ่มจุด select มันก็คือ กด Shift ค้างไว้เราจะเห็นว่าไอคอนมันจะเป็นเครื่องหมายบวก แล้วกด ลาก ไปตรงที่มันไม่ได้ select มาให้เรา ต่อไปสมมติว่าอันที่มัน select เกินให้เราก็กด Alternate ค้างไว้มันจะเป็นเครื่องหมายลบ นี่เราก็กด ลากตรงส่วนที่เราไม่เอาออก เนี่ยมันก็จะลบในส่วนที่มัน select เกินมาเราจะใช้วิธีนี้ กับ ทุกส่วนของภาพนี้เลย เมื่อเราทำเสร็จแล้วให้เรากด Ctrl C แล้วก็ Ctrl Shift V มันจะเป็นการ Copy ขึ้นมา แล้วก็วางลงตำแหน่งเดิม ส่วนอันนี้เราก็ลบไป ทีนี้ผมจะเติมสีดำ ไปเป็น background ก็กด New Layer ตรงนี้ แล้วก็กด Ctrl A ตรงนี้ให้มันเลือกเป็นสีดำ กด Ctrl Delete ไม่ใช่ กด Alternate Delete มันก็จะเป็นการเติมสีลงไป ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ นั่นก็คือขั้นตอนการใส่แสง ให้เราเลือก layer ที่เราต้องการให้มันเรืองแสง ซึ่งก็คือ layer นี้ แล้วก็กดคำว่า FX ข้างล่างตรงนี้ เลือก Outer Glow มันจะขึ้นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมา ช่องตรงนี้เราสามารถเลือกสีได้ อันนี้ผมจะทำให้มันแบบเรืองแสงออกมาเป็นสีแบบทองๆหน่อย เลือกสีได้กดโอเค ส่วนตรงนี้ถ้าเราเห็นว่ามันเข้มไปอ่ะ เราไม่อยากให้มันเข้มมาก เราสามารถแบบปรับ opacity ตรงนี้ลงได้ มันจะจางลง ผมก็ปรับที่เท่านี้ ต่อไปก็จะมาที่ inner glow ทีนี้แสงข้างนอกผมทำเป็นสีทอง เพราะฉะนั้นข้างในผมก็จะทำเป็นสีทองเหมือนกัน กดโอเค ตอนนี้มันเลือกโหมดมาให้เป็นโหมดสกรีน มันจะเหมือนกับว่าที่เราเห็นตรงเนี้ยมันคือเหมือนรายละเอียดโมเดลตรงเนี้ยมันแบบหายไป มันโดนแทนที่แบบเหมือนด้วยแสงที่มันฟุ้งๆอันเนี้ย มันแบบดูแล้วไม่ค่อยเนียน ผมจะเลือกอันนี้เป็นโหมด Color Dodge เห็นไหม มันจะแบบ มันยังแบบให้เราเห็น detail อยู่ มันเหมือนแสงมันจ้าออกมาจริงๆ ผมก็มาเล่นปรับ ผมก็มาปรับ opacity ลงนิดนึง ได้แหละ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย ตรงนี้เราก็สามารถดูได้ ถ้าเราปิดตามันก็จะเป็นแบบ เป็นภาพที่เรายังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไร เปิดตามัน ให้ดูข้อแตกต่างนี้ ถ้าซูมใกล้ๆจะเห็นชัดเลยว่าตรงขอบๆตรงนี้มันเหมือนแบบ มันเรืองแสง มันมีแสงจ้ามาจริงๆ เมื่อเราใส่แสงที่ตานี้เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมา ให้ดูอีกภาพหนึ่ง ที่ผมทำไว้ก็คือภาพนี้ จะให้ดูว่าข้อดีของการใส่แสงมันเป็นยังไง ผมจะปิดเอฟเฟกต์มันก่อนแล้วกัน ดูจากภาพเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่มันแบบกลืนไปกับ background อย่างเช่นแบบส่วนตรงเนี้ยเห็นไหม มันกลืนไปกับ background ที่เป็นสีดำไปเลยทำให้เราแบบเห็นรูปทรงมันแบบไม่ค่อยชัด เมื่อเราใส่แสงมันไปปุ๊บ เนี่ย มันก็จะเด่นขึ้นมาแล้ว เราเห็น shape มันแบบชัดเจนขึ้นโมเดลเราจะดูเด่นขึ้น อันนี้ก็อีกภาพหนึ่งเห็นไหมบางส่วนอย่างเงี้ย สีดำๆเงี้ยเราเห็น shape มันไม่ค่อยชัด พอเปิดใส่แสงไปปุ๊บ ดูเด่นขึ้นมาทันทีเลย อีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นถ้าเราแบบเราซ้อนภาพกันอย่างเงี้ย อย่างน้อยอ่ะ มันแสงอันนี้มันจะช่วยให้เราเห็น shape มันแยกกันออกมากขึ้นอย่างเช่นตรงเนี้ยที่มันทับกันอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีแสงเลย อย่างเงี้ยมันจะดูแบบมันดูไม่รู้เรื่องมันดูแบบ merge รวมกันไปหมดเลยอย่างเงี้ยแต่พอเราแบบใส่แสงเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้แบบเราแยกออกว่า โอเคอ๋อ shape ของตัวนี้นะ มันคือตรงนี้นะแยกด้วยสายตาออกได้ง่ายขึ้น เนาะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการทำแสงรอบๆตัวโมเดลใครที่ดูแล้วแบบมีข้อสงสัยตรงไหนก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปเลย